วันนี้อบจ.บุรีรัมย์มามอบบ้านตามโครงการซ่อมแซมปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้กับคนพิการผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอปะคำจำนวน2ราย รายที่ 1 นายไพโรจน์หอยสัง ผู้พิการทางจิตใจหรือพฤติกรรมแต่กำเนิด รายที่ 2 เด็กชายวิรพลกุลลาด ผู้พิการทางสติปัญญาแต่กำเนิด
ทรุดโทรมมาก แกอยู่ ก็ไม่ได้เลยเนาะฝนมันสาดมันนั่นมันก็ผุก็พัง เพราะว่าอยู่มาหลายปีแล้วจะ30 ปีเลยจ้ะ
แล้วหลังจากได้บ้านหลังใหม่มีความรู้สึกยังไง
เราก็ดีใจมาก ดีใจที่ทางหน่วยงานของรัฐเขามองเห็นว่าเราลำบาก เรายากจนเขายื่นมือมาช่วยนี้ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ดีใจไหมได้บ้านใหม่
ก็ขอขอบคุณหน่วยงานอบจ.จังหวัดบุรีรัมย์มากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาช่วยเหลือ ค่ะ